แล้วตอนนี้ก็ถึงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาตอกตะปูนะคะ
ตอกวิธี
เดี๋ยวคุณยายสาธิตเลยค่ะ
วิธีตอกตะปูอย่างนี้ค่ะเอาลูกใส่ ตอกให้มันแน่น แล้วก็ตอกสองข้าง
ตอกไปทั้งสองด้านเลยนะคะ
สองด้านเลยค่ะด้านนี้ตอกข้างนี้ออก
ตอกเพื่อให้ดอกไม้กวาดมันยึดกับด้ามเหรอคะ
ค่ะ แล้วนี่เราก็ลงตูดมันค่ะ ตูดนี่บางคนเขาก็เอาสั้นเนาะบางนี่ของป้าชอบยาวมันจะได้แน่นไง
อ๋อจ้ะ
นี่เราไม่ต้องตัดทิ้งเราก็ เอากอลงไปเลย
แล้วเราก็จะมาครอบดอกไม่ให้เห็นเลยนะคะ
ค่ะ ครอบ ค่ะเอากอครอบดอกมาอีก วิธีทำก็ไม่ยากนะคะทำ
ก็สอดเหมือนกับ
ค่ะที่
ที่ถักนั่นแหละ แต่ว่าไม่ต้องเอาลูกใส่ใช่ไหมคะ
ที่ตัด ค่ะไม่ได้ใส่ลูก
อ๋อจ้ะ
เราจะหั่นมันเฉย
การทำอย่างนี้เพื่อให้ไม้กวาดมันแน่นเหรอคะ
ๆค่ะก็มันแน่นมันไม่หลุด
อ๋อ
เราก็ทำอย่างนี้ค่ะมันไม่ได้ใส่ลูก บางที่ก็ใส่เข็มได้ไหมบางที่ก็เอาเข็ม มันสอดก็ได้
ใช้เข็มสอดนะคะ
ค่ะใส่เข็ม
แล้ว ทำอย่างนี้ไปเรื่อยแล้วก็เสร็จอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะเสร็จอย่างนี้เลยก็เสร็จเลย
อ๋อ
พร้อมจะขายได้เลยนะคะ
แล้วอุปกรณ์ไม่อุปกรณ์การทำไม้กวาดนี้ก็จะมีอะไรบ้างคะ
ก็มี
คุณป้าคะ
มีค้อนมีตะไคร้แล้วก็มีเข็มค่ะมีด
อ๋อ
แล้วก็ตะปู
มีตะปูค้อนกรรไกรนะคะ
เนี่ยมี ค่ะไม่ใช่นี่แหละค่ะ
แล้วก็ไม้เข็มมีดสำหรับทำไม้กวาดเลยนะคะ
ไม่เข็ม
นี่นี่ถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เสร็จเสร็จจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ขายด้ามเท่าไหร่คะ
ถ้าส่งเขาก็อันละยี่สิบสองค่ะ
อ๋อ อันละยี่สิบสองนะคะ
ถ้าเขามาซื้อมาแบ่งซื้อเราก็ขายอันละยี่สิบห้า
อ๋อ ถ้ามาซื้อที่บ้านอันละยี่สิบห้านะคะ อันนี้แบบแน่นเลยนะคะ
ต้องทาชันอีก
อ๋อ
นะต้องมีนั่งทาอย่างที่เขา
ค่ะ ถ้าใครสนใจก็
ถ้าเราส่งเราไม่ต้อง
มา
ค่ะ
ลองดูไม้กวาดคุณป้าทองดีได้นะคะ แล้วสำหรับวันนี้ค่ะ สารคดีของเราก็ขอขอบคุณคุณป้าทองดีนะคะที่มาสาธิตค่ะ
นะ คุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ